บ่อท่านหิน ทินนกนาม งามทุ่งทอง หลงตาปี ไม้ดีจันตาโป นี่คือคำขวัญอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผม
สวัสดีครับผม Hnum thongdang แรงแร่เตือนครับวันนี้ Hnum thongdang มาอยู่ที่ทุ่งทองครับผม อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผม ซึ่ง ตอนนี้เขาก็กำลังพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนครับผมก็สามารถที่มาเที่ยวกันได้บรรยากาศยามเย็นครับผม แสงแดดยังจ้าอยู่ เดี๋ยวเพราะว่า แดดลงลับขอบฟ้าจะเป็น ท้องฟ้าสีทองที่สวยงามมากครับผม นี่คือแหล่งนกน้ำ ของอำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผม
ก็ถือว่าเป็นแหล่งแลนด์มาร์คของอำเภอเคียนซาอีกแห่งหนึ่งครับผม มีที่นั่งมีของกินให้ขายเล็กๆน้อยๆพี่น้องมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวจะขยายใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
อ๋อกินโชว์แล้ว นี่ครับผมอาหาร ว่าสามารถมานั่ง รับประทานกันได้ อืม รีวิวดิ <laughs>
รีวิวเหรอ
รีวิวของกินก่อน
มากินไอ้นี้ไอ้นี้ ปลาดุกย่าง เนื้อช่ำๆนี่ แล้วก็ไอใส่นี้นิดนึง มามา อร่อย
<laughs> นี่นะครับผม บรรยากาศ อืม จุ่มจุ่ม อืม ร้อนครับผมร้อน
ที่นี่ที่ไหนอ่ะแล้วทุ่งทองบ้านเราวันแหละอยู่ที่เก้าโตอันจริงเหรอเขาพัฒนาแล้ว
บรรยากาศยามเย็นครับผม แต่ ทุ่งทอง เดิน ชมบรรยากาศบนดนครับผม ส่วนฝ่ายนู้ เขาก็กำลัง ทีบเรือครับผม
หน้าหวานนกหน้าเลน่าฉันเองก็ไม่เคยลงที่เมื่อในวายาที่ไปลง
เห็นก็ถ่ายรูปกันช่วยจังนะ
เออเลยเว้ยแค่แค่นี่เว้ยมึงไม่ไปเล่อะ
แล้วก็คิดแพงไหมอะกาเรือนั่นนะ
แล้วว่าว่าว่าจัวโบงาทิพโตแค่แล้วแล้วรอไรอะไปอะ
บรรยากาศ ยามเย็น แดดร่มลมตก ทุ่งทอง เคียนตรา สุราษฎร์ธานีครับผม บ้าน Hnum thongdang ครับผม บรรยากาศสวยงาม ผู้คนน่ารักครับผม ใจดี พูดเพราะ มากันได้นะครับผมมาที่เรือกัน หนึ่งลำ ชั่วโมงละห้าสิบบาท ทุกๆได้บรรยากาศ ได้ประสบการณ์ มีชูชีพ ให้ทุกคนครับผม นี่รถสัญจร ไปมา แต่ปลอดภัย
เรียนเชิญพี่น้องทุกคนมาเช็คอินกันได้เลยครับผมพอวันเย็นๆแค่คำพี่น้องเออแสงมันสวยงามพี่น้องมารวมตัวกันเป็นที่ห้าร้อยคนต่อวันตอนนี้อยู่เก๋ๆพลาดไม่ได้เลยครับผมพิมพ์เข้ามาเลยว่าบ้านหนองทุ่งทองบ้านเขาตอกอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปกันเลย